เกมได้อัปเดตมาแล้วนะครับ ทุกคนต้องดูด้วยนะครับว่าเขาต้องการเป็นเมล็ดหรือว่าเป็นผลนะครับ อันนี้นะผมโคตรผิดหวังเลยเอาละครับ ทุกคนตอนนี้นะครับเกมได้อัปเดตมาแล้วนะครับเกม Grow a Garden นะครับได้อัปเดตนะครับนี่ crafting นะฮะเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะงั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับโชยะนะครับจะมาอธิบายนะครับว่าแต่ละอันนะครับทำอะไรได้ และของแต่ละอันนะครับต้องหาจากไหนนะครับนี่เพราะว่าบางอันนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนหายังไงนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมส่วนใครที่รู้แล้วนะครับก็ดูอีกได้นะครับไม่เป็นไรนะครับนะ นี่เห็นไหมครับทุกคนของเข้ามาโคตรเยอะนะครับของเข้ามาเพียบเลยเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเมล็ดพืชพันธุ์กันก่อนเลยนะครับเพราะฝั่งนี้นะครับจะมีพวกเมล็ดใหม่ๆมานะครับนี่เพียบเลยนะครับทั้งแบบ craft นะครับแล้วก็แบบสุ่มนะครับนี่สามารถสุ่มใน shop ได้นะครับหรือใครนะครับที่เป็นสายฟรีนะครับไม่อยากเติมนะครับก็ craft ได้เหมือนกันนะครับนี่อันนี้นะฮะปกติเราต้องซื้อใช่ไหมเนี่ยเสียตังค์เนี่ยนี่เรามา craft เอาก็ได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะได้เหมือนกันนะฮะเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับใครนะครับที่อยากจะรู้อันไหนอยากดูอันไหนนะครับก็เลื่อนไปได้เลยนะฮะเนาะอาจจะมีอันที่อยากรู้หรือไม่อยากรู้นะครับก็ลองเลื่อนๆดูได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกเลยนะครับเมล็ดใหม่นะครับที่สามารถ craft ได้นะครับจะใช้เป็น flower seed กับ honey นะครับจำนวน10นะครับ flower seed นี้ถ้าใครยังไม่รู้นะครับมันต้องหาจากไหนนะครับ flower seed นะครับเราสามารถหาได้จากตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ flower seed นะครับรอมันแบบว่ามาขายนะครับเราก็ซื้อด้วยน้ำผึ้งได้นะครับตรงนี้ต่อไปนะครับ Manuka flower นะครับอันนี้นะครับจะใช้นะครับทั้งหมดประมาณนี้เลย ถ้าใครไม่รู้ว่าไอ้2อันนี้นะครับ2อันแรกเนี่ยมันหามาจากไหนนะครับอันนี้นะครับเราสามารถไปซื้อได้ที่ seed shop นะครับตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่เราซื้อตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่ Orange Tulip ก็ซื้อตรงนี้ได้นะครับต่อไปนะครับดานเดเลียนนะฮะอ่านไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงนะครับอันนี้นะครับจะใช้ไผ่2อันนะครับแล้วก็ Manuka flower นะครับไผ่นะครับก็ซื้อในร้านค้าได้เหมือนเดิมนะครับหนูร้านค้าตรงนู้นนะครับซื้อในร้านค้าปกติได้เลยนะครับแล้วก็ Manuka flower นะครับก็ใช้จากอันด้านบนนี้นะครับเราต้อง craft อันด้านบนมาก่อนนะครับแล้วก็ใช้ honey นะครับ20นะครับไอ้พวกนี้นะครับเรารู้อยู่แล้วเนาะต่อไปนะครับลูมิล่าใช่ไหมอันนี้ก็ใช้นะครับ pumpkin นะครับ2อันแล้วก็ดาเดเลียนนะครับผมแล้วก็ flower seed pack นะครับแล้วก็ honey 40นะครับ flower seed pack นี้ก็เอาที่เดิมเลยนะครับก็คือเอาจากเจ้าผึ้งนะครับแล้วก็ดาเดเลียนนะครับก็เอาจากด้านบนนี้ครับต้อง craft มาก่อนนะครับส่วน pumpkin นะครับก็จะอยู่ในร้านค้าปกติเลยนะครับผมต่อไปนะครับ honeysuckle นะครับผมอันนี้นะครับจะใช้ pink lily แล้วก็ purple dahlia นะครับผมแล้วก็ใช้ honey 80นะครับเจ้าสองอันนี้นะครับ pink lily แล้วก็ purple dahlia นะครับจะหาได้จากเจ้า flower seed pack เหมือนกันนะครับนี่อยู่นี้เลยนะครับนี่ pink lily กับ purple dahlia นะครับไปปลูกกันไปสุ่มไปหากันนะครับผมทุกคนต้องดูด้วยนะครับว่าเขาต้องการเป็นเมล็ดหรือว่าเป็นผลนะครับสังเกตดีๆนะครับดูดีๆนะครับเพราะว่าอาจจะพลาดได้นะครับเนี่ยไอ้พวกนี้นะครับอยากได้เป็นผลผลิตนะครับไม่ได้เป็นเมล็ดนะครับส่วนนี้จะเป็นเมล็ดนะครับเนี่ยพวกนี้เมล็ดอันนี้ผลผลิตนะฮะอะไรเป็นผลผลิตอะไรเป็นเมล็ดดูดีๆนะครับทุกคนต่อไปนะครับวีบลามอ่านไม่ออกไม่แน่ใจว่าออกเสียงยังไงนะครับจะใช้เป็น crocus ใช่ไหมแล้วก็ลาเวนเดอร์ใช่ไหมฮะแล้วก็ใช้ honey 10นะฮะเจ้า crocus นะครับเจ้า crocus อันนี้นะครับเราสามารถหาได้จากแพ็คนี้เลยนะครับนี่แพ็คอันแรกนะครับเราสามารถเอามา สุ่มหาได้เลยนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ 40%นะครับออกง่ายมากๆนะครับเจ้าลาเวนเดอร์อันนี้นะครับเราสามารถมาซื้อได้ที่ Queen Bee ตรงนี้นี่ลาเวนเดอร์จะอยู่ตรงนี้ครับนี่ซื้อได้เลยนะครับรอมันมาขายนะฮะต่อไป Nectar Thorn นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรจริงๆมันเป็นของตกแต่งใช่ไหมตอนแรกแต่ตอนนี้มันมาเป็นเมล็ดแล้วทุกคนอ่ะสิ่งที่ต้องใช้นะจะเป็นแคคตัสนะครับเจ้าแคคตัส2อันนี้นะครับก็จะเป็นผลผลิตนะแคคตัส2อันแล้วก็เป็นเมล็ดแคคตัสอีกหนึ่งนะครับเจ้าแคคตัสเนี่ยครับหาได้จากร้านค้าทั่วไปเลยนะครับพวกร้านค้าขายเมล็ดพืชพันธุ์นะครับต่อไปนะครับ Nectar Shade นะครับอันนี้นะฮะเจ้า Nectar Shade อันนี้นะครับเราก็หาได้ที่เดิมเลยก็คือจาก Queen Bee Shop นะครับเข้าไปซื้อได้เลยนะครับผมส่วน honey ก็ใช้ 20 นะครับผมต่อไปอันสุดท้ายนะครับ Sun Coil นะฮะไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมนะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็ง <laughs> นะฮะอันนี้นะครับจะใช้เหมือนเดิมเลยก็จะเป็น cactus นะครับหาจากแพ็คนี้เนาะแล้วก็ต่อไปนะครับเจ้าดอกไม้นะครับดอกไม้อันนี้ก็หาได้จาก shop ทั่วไปนะครับ shop ขายเมล็ดนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับดาเดเลียนนะครับก็หาได้จากด้านบนนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับดาเดเลียนนะครับส่วนเจ้า pink lily เนี่ยก็ใช้จากflower pack เหมือนเดิมนะครับ flower pack ของนี่ใน shop Queen Bee นะฮะแล้วก็ใช้ honey 40 นะครับผมประมาณนี้นะฮะโอเค เรียบร้อยต่อไปนะครับผมเรามาดูในหมวดของ crafting กันนะครับในนี้โอ้โหบอกเลยว่าของโคตรเยอะ ผมว่าหลักๆ แล้วทุกคนอาจจะอยากรู้อันนี้ที่สุดแล้วนะครับ ทั้งสปริงเกอร์ทั้งแบบเนี่ยไอ้ที่สเปรย์นะครับที่ฉีดสเปรย์โอ้โหบอกเลยว่าของดีของแจ่มทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละอันนะครับเรามาดูอันแรกก่อนเลยนะครับสเปรย์อันนี้นะฮะอันแรกนะครับเขาบอกว่าจะเพิ่ม speed การโตนะครับแล้วก็ size bonus นะครับสำหรับนะฮะ coconut นะครับ dragon fruit mango แล้วก็โกโก้แล้วก็ watermelon นะครับผมใช้ได้ประมาณ 4 นาทีนะครับผมจะใช้เป็น coconut อันหนึ่ง dragon fruit mango แล้วก็ godly sprinkler อะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้พวกคุณจะรู้อยู่แล้วเนาะว่ามันหายังไงนะครับอันไหนที่มันดูง่ายๆเดี๋ยวผมไม่บอกแล้วกันนะครับอันไอ้พวกนี้นะครับหาได้จาก shop ทั่วไปได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้หาได้ใน gear shop เลยนะครับผมต่อไปนะครับผม Berry Basher นะครับผมอันนี้นะครับจะช่วยนะครับเพิ่ม size bonus นะครับสำหรับองุ่นบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่นะครับราสเบอร์รี่แล้วก็ celestial berry นะครับเอ้ยอันนี้คืออะไรผมไม่แน่ใจฮะไม่เคยเจอใช้ได้ประมาณ 1 นาทีครึ่งนะครับ1.5 นาทีนะครับผมส่วนผสมนะครับตรงข้างล่างนี้นะครับก็หาได้จาก shop ทั่วไปนะครับแล้วก็ตรงนี้หาได้ที่ gear shop เลยนะครับผมต่อไปนะครับ Spicer อ่านว่ายังไงไม่แน่ใจนะครับจะช่วยนะครับเพิ่มโอกาสนะฮะการกลายพันธุ์นะครับโบนัสการกลายพันธุ์นะครับให้สำหรับนะครับพริกนะฮะโกโก้แล้วก็ papaya นะครับใช้ได้ประมาณ 2.5 นาทีนะครับสิ่งที่ใช้ craft มันก็จะเป็นพริกนะครับ ember lily แล้วก็โกโก้แล้วก็ Spring Master นะครับผมหาได้จาก shop gear ได้เลยนะครับส่วนพวกนี้นะครับสามอันนี้ก็หาได้จาก shop ทั่วไปเช่นกันนะครับต่อไปนะครับ Sweet Stalker เนี่ยอ่านถูกหรือเปล่า จะช่วยเพิ่ม size bonus นะครับสำหรับ watermelon นะครับ pumpkin แล้วก็ moon melon นะครับใช้ได้ 5 นาที โอ้โห moon melon นะผมบอกเลยว่าอันเบิ่มๆแล้วถ้าใช้นี้ไปอีกนะ ผมว่านั้นน่าจะต้องมีคนลองสูตรนี้แน่นอนนะครับอาจจะใหญ่เบิ่มๆก็เป็นได้นะครับผมก็สิ่งที่ใช้นะครับก็จะเป็น watermelon นะครับ3อันแล้วก็ master sprinkler 1อันนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto หรือเกมแนว AFK และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมจะมาแนะนำ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดคอมเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือไม่อยากเปิดทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองแบตเปลืองค่าเน็ตเปลืองค่าไฟ UgPhone จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆ ใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone ก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ หรือใส่โค้ดโชยะก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยเช่นกัน ต่อไปนะครับ Flower Froster นะครับ อันนี้นะผมโคตรผิดหวังเลยตอนแรกผมนึกว่ามันจะเพิ่มแบบว่าเพิ่มขนาดให้แบบประเภท flower ประเภทดอกไม้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้นะครับจะช่วยให้ freeze นะครับ flower type ก็คือแบบประเภทดอกไม้นะครับนะฮะใช้ได้ 2.5 นาทีนะครับ มันน่าจะประมาณว่าแบบช่วยทำให้เป็นน้ำแข็งคิดว่านะครับ freeze นะครับไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะครับ คิดว่าน่าจะใช่จากเท่าที่แปลมานะฮะอันต่อไปนะครับ Stalk Sprout ใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะอันนี้นะครับจะช่วยให้เพิ่ม speed การโตนะครับสำหรับนะฮะถั่วเหรอถั่วเปียกเหรอ แล้วถั่วธรรมดาไม่ได้เหรอครับ เอ้ย อันนี้ผมงงไงนะครับ มันเขียนว่าถั่วเปียกนะครับ แล้วก็ไข่ แล้วก็ mushroom นะครับ ก็คือเห็ดนะครับ ใช้ได้นะครับ2นาที เอ้ยทำไมคือถั่วธรรมดามันใช้ไม่ได้เหรอ ต้องถั่วเปียกเท่านั้นเหรอ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ไอ้พวกนี้นะครับของก็หาได้จาก shop ทั่วไปนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็น orange tulip นะฮะ หรือว่าดอกไม้ แล้วก็พวกสปริงเกอร์ต่างๆ เนี่ย ตอนอันนี้คือหาได้จาก shop ทั่วไปได้เลยนะครับผมอ่ะมาถึงส่วนสำคัญนะครับ อันนี้นะฮะก็ดีมากๆนะครับเนาะอันแรกเลยเราดูอันแรกเลยนะครับ อันนี้บอกเลยว่าดีมากๆเลยฮะอันนี้นะฮะ mutation spray shock นะครับ อันนี้นะครับพอฉีดแล้วนะครับ มันจะทำให้นะครับต้นไม้ดอกไม้ที่เราฉีดไปเนี่ยติดสถานะช็อกนะครับทุกคนช็อกโกแลตอ่ะนั่นแหละ นะครับสิ่งที่ต้องใช้ craft นะครับก็คือ cleaning spray แล้วก็โกโก้1อันนะครับแล้วก็ honey 20นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปนี้นะครับมาใช้สเปรย์เยอะหลายอันเลยนะครับเนี่ยสองสามอันเลยนะครับเจ้าสเปรย์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนสเปรย์นะครับถ้าใครอยากจะ craft นะครับสเปรย์ให้เรามาที่ gear shop แล้วก็ให้เรานะครับเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับนี่ล่างๆหน่อยนะครับมันจะมีขายอยู่นะครับ cleaning spray นะฮะอันละ15ล้านนะฮะแล้วมันมาขายบ่อยด้วยนะทุกคนเราก็ซื้อเก็บไว้ได้นะฮะสเปรย์นะครับซื้อที่ร้าน gear shop นะครับแล้วต้นโกโก้เนี่ยก็หาได้จาก seed shop ทั่วไปนะครับต่อไปนะครับสเปรย์ pollinate นะครับผมอันนี้นะก็ใช้เหมือนกันนะครับก็ฉีดไปแล้วนะครับก็จะทำให้นะครับผลไม้นะครับติดสถานะ pollinate นะครับสิ่งที่ต้องใช้นะครับก็จะเป็น cleaning spray แล้วก็ bee balm ใช่ไหมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะฮะก็แล้วก็ใช้ honey นะครับ25นะครับผมประมาณนี้ต่อไปนะครับผมสเปรย์ช็อคนะครับเว้ยอันนี้ถือว่าดีนะทุกคนแจ่มเลยนะครับก็จะทำให้นะครับพวกผลไม้ติดสถานะช็อคนะครับผมหรือว่าสถานะฟ้าผ่านั่นเองนะครับสิ่งที่ต้องใช้นะครับก็จะเป็น cleaning spray แล้วก็สายล่อฟ้า1อันนะครับแล้วก็ใช้ honey 250 เลยนะครับถือว่าเยอะนะอันนี้แต่ว่าอันนี้คือใช้แล้วฉีดได้แล้วแบบชัวร์ๆทุกคนมันไม่ต้องแบบรอแบบสุ่มผ่าลงมาบริเวณใกล้ๆอะไรเงี้ยถ้าเราใช้สายล่อฟ้านะครับกว่าจะมันจะผ่าลงมานะโอ้โหกว่าจะโดนเราใช้เนี้ยฉีดเลย ติดแน่นอนนะครับ ง่ายๆ ต่อไปนะครับ Honey Crafter กล่องนี้นะครับนี่มันจะมีของข้างในอีกเยอะเลยนะครับเนาะถ้าใครสำหรับสายตกแต่งนะฮะสิ่งที่ต้องใช้นะครับก็จะเป็นกล่องผึ้งนะครับแล้วก็ Honey นะครับ12นะครับผมกล่องนี้ก็หาได้จาก shop ตรงนี้เลยนะครับนี่ shop ตรงนี้นะครับนี่เราไปซื้อได้เลยนะครับตรงนี้ต่อไปนะครับผม Anti Bee Egg นะครับผมอันนี้เราก็รู้อยู่แล้วเนาะข้างในมันก็จะเป็นพวกนี้นะฮะนี่สิ่งที่ต้องใช้นะครับก็จะเป็น Bee Egg นะครับแล้วก็ใช้ Honey 25 อันนะครับผม Bee Egg แล้วก็หาได้จาก shop ตรงนี้เช่นกันนะครับตรงนี้นะฮะต่อไปอันสุดท้ายนะครับ Pack Bee นะครับผม Pack Bee นะครับจะช่วยเพิ่มช่องนะฮะไซส์ให้กระเป๋าเรานะครับ25 ช่องนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ดีแหละแต่ว่าเราก็ต้องปล่อยลงสวนหรือเปล่าหรือว่าเราแค่เอามาเก็บไว้ในตัวมันก็เพิ่มช่องอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะผมยังไม่มีนะฮะ แต่ถ้าแบบ ต้องไปปล่อยลงสวนแล้วเพิ่มมา25ช่องผมว่าไม่ค่อยคุ้มเราเอาไปใส่พวกอย่างอื่นดีกว่านะ สิ่งที่ต้องใช้นะครับก็จะเป็น Anti Bee Egg นะครับ1อันนะครับใช้ Sunflower นะครับแล้วก็ Purple Dahlia นะครับผมแล้วก็ใช้ Honey 250นะครับ Sunflower กับ Purple Dahlia เนี่ยก็หาได้จากนะฮะแพ็คของ Flower เลยนะครับผมทั้ง2อย่างก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับนี่ทั้ง Purple Dahlia แล้วก็ Sunflower นะครับก็จะอยู่ในนี้นะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมนะฮะที่เพิ่มเข้ามานะครับใน Crafting นะครับนี่หน้าตรงนี้นะจริงๆมันก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับพวกกลายพันธุ์ใหม่ๆนะครับสภาพอากาศใหม่ๆแล้วก็อะไรอีกหลายๆอย่างนะครับเนาะแต่ว่าหลักๆของวันนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามาก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มาแปลให้ทุกคนฟังนะครับว่าอะไรทำอะไรได้แล้วต้องหาจากไหนสำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าที่ไม่รู้นะครับว่าเอ้ยเจ้าเมล็ดนี้หาจากไหนเจ้าของชิ้นนี้หาจากไหนเอาบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าน้ำผึ้งหาจากไหนมันหาจากตรงนี้นะครับนะผมเคยอธิบายไปแล้วผมเคยบอกไปแล้วน้ำผึ้งหาจากตรงนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำนะก็แค่หาผลผลิตนะครับที่มันติดนะครับผมนี่ติด pollinate นะครับแล้วก็มีน้ำหนัก10กิโลนะครับมาใส่นะครับมากกว่า10กิโลก็ได้นะครับเอามาใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็รอ30วิเราก็จะได้น้ำผึ้งมานะครับ10อันนะครับนี่ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับเนาะนี่อันนี้คือวิธีการหาน้ำผึ้งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้โชยะด้วยนะครับไหนใครครับอะไรได้อะไรกันมาแล้วบ้างนะครับก็คอมเมนต์มาบอกโชยะกันหน่อยนะครับผมแล้วไปเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย